เรียกว่าต้องออกมาเคลียร์ประเด็นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณปูมัณฑนาเคลียร์ประเด็นว่าไม่ได้ถังแตกแต่ยังไม่ได้จ่ายหนี้นะจ๊ะตอนนี้เจอมรสุมดราม่าเข้าไปอย่างหนักนะครับสำหรับปูมัณฑนานักแสดงสาวรุ่นใหญ่จนกลายเป็นประเด็นดราม่าบนสื่อสังคมออนไลน์ทั้งสื่อหลักสื่อรองเล่นกันหมดเลยนะครับส่วนหนึ่งครับก็เพราะว่าทนายความของทั้งสองฝั่งเป็นทั้งทนายเดชาทนายประมาณเป็นทนายดังทั้งคู่นะครับยิ่งทำให้ข่าวมันดังเข้าไปอีกนะครับซึ่งข่าวลืออันนึงที่หลายคนอยากรู้และพากันตั้งคำถามนะครับว่ามีมูลความจริงมากน้อยแค่ไหนนั่นคงเป็นข่าวลือเรื่องสถานะการเงินถึงขนาดใช้คำว่าถังแตกโดยล่าสุดนะครับทางด้านปูมัณฑนาได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ขณะแถลงเปิดใจพร้อมกับสามีคุณหาญหิมะทองคำและทนายความนะครับโดยยืนยันว่าไม่ได้ถังแตกค่ะมีลานจอดรถโรงพยาบาลเทพธารินมูลค่า180ล้านและโรงพยาบาลเทพธารินเป็นของน้องชายคุณพ่อพิหารเป็นที่ที่คุณพ่อพิหารยกให้น้องชายเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนอกจากนั้นที่ดินหลังโรงพยาบาลอีก8ไร่อันนี้เป็นธุรกิจให้เช่าให้คนเช่าเต็มหมดเลยแล้วก็มีที่4ไร่อยู่ศรีนครินทร์ฟู้ดแลนด์ศรีนครินทร์เช่าอยู่4ไร่มีสวนคลอง13อีกเกือบ100ไร่เชียงใหม่ที่สันกำแพงก็มีที่ดินมากคือที่บ้านเราเนี่ยนะคะทำอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้ถังแตกและพี่ชายทั้ง4คนเขาก็มีหน้ามีตาในสังคมรวมถึงพี่สะใภ้ทำงานเป็น CEO หลายบริษัทซึ่งปูเป็นสะใภ้ตระกูลหิมะทองคำก็ต้องขอโทษตระกูลหิมะทองคำด้วยนะคะที่เป็นสะใภ้และทำให้ทุกคนเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะนี่นะครับดราม่าสำหรับเจ้าหนี้ลูกหนี้ยืนยันครับไม่ได้ถังแตกแต่ตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายเท่านั้นเอง